กรรไกรตัดเล็บกรรไกรตัดกระดาษก็ 5 บาทกาวใส
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมาว่าสิเป็น FC ทางบ้าน
กาวสองหน้า
ฝั่งไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีจ้าพี่น้อง
น้ำยาล้างเล็บ รีโมท หรือว่าจะเป็น
มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวอักษรพาเลาะรอบบ่ายรอบสายนะจ้าพี่น้อง
ฆ่า หม้อปะกระมัง ผ้าปิดปาก5 บาททุกอย่าง
ย่างรอไปนำกันเลยจ้าซอยนี้สิเป็นซอยที่เพิ่นขายทุกอย่าง5 บาทเด้อจ้าพี่น้อง
ประโยชน์ในการใช้สอยมาก
คนกสิหนาแน่นคือเก่านั่นล่ะจ้าร้านเล่า
ทุกอย่างครับ
แม่ค้าน้อยแม่ค้าวัยรุ่นสร้างตัว ทางด้านนี้ก็สิเป็นเสื้อผ้าเด้อจ้าพี่น้อง
สัญจรไปมาจะซื้อสินค้า
ผ้าขายาวผ้าว่อมผ้านี่ละ ผ้าใส่เฮ็ดเวียกก็ได้ใส่นุ่งนอนก็ได้จ้าผืนละ100 บาท อันนี้ผืนละ75 บาทเด้อจ้าถ้าขาสั้น สิมีขาสั้นกับขายาว
ไม่ว่าจะเป็นสายรัดกระเป๋าใส่โทรศัพท์ก็5 บาท ผู้พันทีมก็
คุณ
ผมหมึก
อันนี้ก็ผืนละ100 บาทเด้อจ้าผ้าไม่ยิ่งจ้า ผ้าไว้กลางคนเท่านี้แหละจ้าพี่น้อง สวยๆงามๆเลยจ้ามีหลากหลายสีให้เฮาได้เลือก มีสุสี อยากได้สีใดมักสีใดเฮาก็เลือกเอาจ้าด้านนี้ก็มีร้านนี้จะเป็นแบบลายสก๊อตจ้าพี่น้อง จะเป็นลายสก๊อต อันนี้ก็สิเป็น เสื้อ แม่ยายเฮานี่แหละจ้าพี่น้อง เป็นกางเกงขาสั้น ของผู้หญิงเฮา ตัวนี้ก็ผืนละ100 บาทเด้อจ้าเสียลาย สำหรับไว้แม่ยาย อันนี้ไม่แพงนี่ก็สำหรับไว้กลางคนนะจ้าพี่น้อง ผืนละ100 บาทคือกันจ้า มีหลายแบบหลายลายจ้าแล้วแต่เฮาสิเลือกจ้าพี่น้องมีแต่ผืนใหม่ๆงามๆเลย เฮานี่ก็100คือกันจ้านี่เฮานี่ก็100คือกัน และลายงามๆใหม่ๆเลยจ้าพี่น้อง มาเลือกเบิ่งได้เด้อจ้าตลาดพิกัดอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเด้อจ้าพี่น้อง ทุกวันที่11ของเดือนเด้อจ้า อันนี้ก็สวยๆจ้าเสื้อลูกไม้งามๆจ้าพี่น้องราคากับพ่อฟังจ้า บ่แพงปานใดเด้ ราคาผืนละ179 บาทจ้าราคาพ่อฟังเสื้อลูกไม้งามๆติงๆเลย อันนี้ก็เป็นกางเกงลายไทยจ้าพี่น้องแบบผ้าถุงเฮานั่นล่ะจ้าแต่ว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเป็นกางเกงจ้าพี่น้อง ผืนละ150 บาทเด้อจ้า มีแต่ลายงามๆจ้า ป้าบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งคนซอยนี่จ้า
ครับขายกันที่เหลือ60ที่นี่บริการ
อู้คนแม่จ้าคนหลาย
ท่านใดท่านมาแล้วแวะเลยครับเจ้าเก่าละครับ
นี่น่ะ สีแดง
ร้านพดขนม
หันมาตลาดนี่เตรียมเงินมาหลายๆจ้าพี่น้องเพราะว่า
ทุกรอบพี่น้อง
เป็นตลาดใหญ่อยู่จ้าของขายกับบ่อืดบ่อยากจ้าพี่น้อง
มาชิมเบิ้งอากาศบ้านเราเริ่มเย็นแล้วครับแวะเบิ้งครับลองดูครับหรืออยากได้กางเกงผ้ายืดวันนี้ก็ตัวละ20
อันนี้ก็เป็นร้านขนมปัง
บาทผ้ายืดผ้าใหม่
ขนมปังไอ้
สินค้า20 บาทครับ
แผงบักยาวแล้วจ้าพี่น้องพุ่น
ยืดเด้อครับอยากได้เสื้อกันหนาว
คนกับหุ่มซื้อคือเก่าจ้า
มื้อนี้ก็สินค้า 50 บาททุกตัวครับผมกางเกงผ้ายืดวันนี้ตัวละ20 บาทรายการนาทีทองทองขายาวกางเกงผ้ายืดครับก็อยู่น้ำกัดนี่ตัวละ20 บาททุกตัวพี่น้องครับอากาศเริ่มหนาวมาแล้วครับผม
คนกำลังทยอยเข้ามาแล้วจ้าพี่น้อง
กางเกงผ้ายืดตัวละ 20 บาทผ้าใหม่ครับมาดูครับมีเชือกตามัดแอวน้ำครับผม
จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะเด้อจ้าพี่น้อง
ตามกระแสเสียงร้านพดขนม มาเลย ครับขนมแซ่บลำอร่อยนี่แหละครับเจ้าเก่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่แต่ว่าคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
เสริมไหมทุกมื้อใช่ ครับเสริม